เอา PNK สวัสดีครับ พี่น้อง PNK ครับ นะวันนี้พวกเรานะครับพร้อมคณะทุกท่านประมาณ 300 กว่าท่าน เราจะพาพวกท่านไปกินปูดูทะเลที่จันทบุรีสนุกด้วยกันดีไหม พวกเราเชิญเลยครับ เชิญมาด้วยกันเลย
แผ่นดินของไทยล้วนคนดีมากมี ประวัติศาสตร์นับพันพันปี แผ่นดินถิ่นนี้คือขวานทองของไทย อีกทั้งโบราณสถาน
ตอนนี้ก็ประมาณตี 5นะพวกเรากำลังจะนำพาทีมงาน PNK 300 กว่าชีวิต ไปกินปูดูทะเลที่จันทบุรี
ทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแดนและทั่วแผ่นดินไทย
สวัสดีครับ
มากมายนี่แหละเมืองไทยที่สวยงามร่มเย็น เมืองไทยเมืองใหญ่เมืองนี้ คนล้วนมีแต่น้ำใจงดงามแผ่นดินแห่งเมืองสยามทุกคนก้าวหน้าสยามเมืองยิ้ม ยังมีเรื่องราวมากมายจะชวนกันไปค้นหาความจริง เมืองไทยยังมีหลายสิ่งให้จดให้จำเมืองไทยของเรามาท่องเที่ยวไปให้ทั่ว
สวัสดีครับ
ค่ะ PNK สวัสดีพี่น้องทุกท่านเลยค่ะ
<laughs> PNK สวัสดีครับ
PNK สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านประธานครับผม
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ก็วันนี้เป็นวันที่ 7 นะคะ วันที่ 7 ธันวาคมปี 64 นะคะ ซึ่ง บริษัท PNK ของเรานะคะ ก็พาพี่น้องมาเที่ยวจันทบุรี ไทยช่วยไทยเนาะฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยไปกับ PNK
ไปกับ PNK
นะคะการท่องเที่ยวนะคะ
นะครับ
วันนี้เราได้มาที่จันทบุรีแล้วเราก็ต้องก่อนที่จะไปเที่ยวจันทบุรีเนี่ยเราก็ต้องมาไหว้พระเจ้าตากสินก่อนนะคะ
มาสักการะก่อน
เพื่อเป็นสิริมงคลกับต่อตัวของเราเองแล้วก็บรรพบุรุษของเราเนาะเพราะพระเจ้าตากสินเนี่ยก็มารวมพลที่จันทบุรีระยองจันทบุรีนี่แหละนะคะ
เพื่อ
เพื่อกอบกู้กรุงศรีอยุธยา นะคะในสมัยโบราณเนาะเราก็ต้องมาสักการะบูชาแล้วก็รำลึกถึงบุญคุณของพระองค์นะคะ
อ๋อครับผม
ขอ ให้พี่น้องทุกท่านนะคะ PNK เกือบ 300 ชีวิตในวันนี้
ครับ
นะคะ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ มีความสนุกสนานทำงานกันมาทั้งปีแล้วเนาะก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงและรวยรวยรวยกันทุกคนเลยค่ะ
ตอนนี้พาทีมงาน PNK 300 กว่าชีวิต มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือพระเจ้าตากครับเพื่อขอพรให้ความเจริญรุ่งเรืองมาสู่บริษัท PNK ของเราและสู่พี่น้องทุกท่าน
ค่ะวันนี้บริษัท PNK นะคะก็มีความยินดีนะคะได้นำสมาชิก PNK พี่น้องเราที่ผ่านโปรโมชั่นกินปูดูเลนะคะมาก่อนที่จะไปลงแพนะคะก็ไหว้กราบขอพรนะคะพ่อพระเจ้าตากนะคะ
ครับ
หน้าใสๆคุณอยากลองกันไหมรับรองปลอดภัยถูกใจใช่เลย PNK เราไม่อยากเปิดเผยสูตรลับใช่เลยสบู่สุยยากู
ปลอดภัยไร้สารเคมีสิ่งดีๆเราคัดสรรเพื่อคุณตอบโจทย์ผิวหน้าของคุณอลมุนใช้กันได้ทุกวัยเรื่อง
ถึงแล้วนะคะ
รัตนบุรีครับผม
ใช่จันทบุรีเนาะ
จันทบุรีครับ
ประธานชันชัยเป็นไงสนุกไหม
สนุกเลยครับ
โอ้โห วันนี้พี่น้องทุกคนกินฟรีเที่ยวฟรีกับ PNK พี่น้องทุกคนสามารถพิชิตได้นะคะก็ ถ้าคนไหนที่อยากจะมาเที่ยวฟรีแบบนี้ก็ต้องมาร่วมกับ PNK กันทุกๆคนเลยค่ะฝากไว้นะคะรัตนบุรีรีสอร์ทสุดยอดเลยค่ะสวยงามมาก
สวยงามมาก
เพชรนาคา
ไทยเที่ยวไทยฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย ไปกับ PNK รวยรวยรวยใจ
โยใช่โยใช่โย
เย้
อีกนิดนึงนะคะคือพี่น้อง PNK เกือบ300ชีวิตเนี่ย เราได้ตรวจ หาโควิดหมดแล้ว เขาปลอดภัยกันทุกคนเลยค่ะทุกคนที่จะขึ้นมาเที่ยวก็ต้องตรวจโควิดกันทุกคนเลยค่ะแล้วทุกคนปลอดภัยหมดเลยนะคะ
ครับผมเที่ยวปลอดภัยกับ PNK ครับผม
ใช่ค่ะ
โอเค
อ่อนแอต่อไปอีกทางเลือกหนึ่งของสบู่ช่วยบำรุงทำให้ผิวนุ่มๆชุ่มชื่นและสดใสจัดการฟื้นฟูให้อย่างเต็มประสิทธิภาพสบู่คุณภาพแบบนี้จะหา
ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ รีสอร์ทรัตนบุรีนี่เลย ผสมผสาน ก็น่าจะมองถึงเหมือนเมียนมาด้วย ญี่ปุ่นด้วยผสมผสานกันนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยก็ต้องมีการวัดตรวจ อุณหภูมิร่างกายก่อนว่าคุณเป็นโควิดหรือเปล่านะคะ แต่ว่า PNK ของเราเนี่ยเราก่อนจะขึ้นรถบัสเนี่ยเราก็ตรวจมาหมดแล้วทุกคนเลยเกือบ300กว่าคนของเราเนี่ย ตรวจทุกคนแล้วทุกคนผ่านหมดค่ะ เป็นเชื้อลบหมดเลยนะคะ
โอ้ยมันดี โอ้ยมันดี โอ้ยมันดีมันดีดี ของเขาดี ของมันดี อันนี้ไม่ได้โม้นะ ไม่ต้องเชื่อคำที่พูดจนกว่าจะได้ลอง ดื่มกาแฟข้าวตอง จะตื่นนอนหรือก่อนนอน เราดื่มได้ทุกเวลา ช่วยผ่อนคลายโรคร้ายๆมันจะไม่มาเยือน อยู่เป็นเพื่อนเรา ร่างกายจะสดใสแข็งแรง ไม่มีทุกข์ไม่มีโศก ไม่มีโรคไม่มีภัย เพียงแค่ภูมิใจ ให้แต่สิ่งดีๆสารสกัด
PNK สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก PNK ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เรากำลังจะไปล่องแพเปียกกันครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ โฮมสเตย์ที่จันทบุรีนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยเราจะมีปาร์ตี้กัน แต่ก่อนที่จะปาร์ตี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆสมาชิกของเราเกือบ300 ชีวิตเนี่ยออกไปล่องแพเปียกกันไปสนุกสนานไป กระโดดน้ำไปเล่นน้ำนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมิตินะครับของการท่องเที่ยวกับ PNK Global ของเรานะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ ใครที่ดู คลิปนี้ดูรายการนี้อยู่นะครับ สนใจอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัว PNK ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวไปสนุกด้วยกันครับ มาเล
จันทบุรีนะคะ
ย
รีสอร์ทแห่งนี้เขาก็จะมีแบบป่ากงกลาง แล้วก็เราสามารถที่จะล่องแพไปเที่ยวได้เลยวันนี้ PNK มาถึงเกือบ300 ชีวิตด้วยกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า PNK เขาจะสนุกสนานขนาดไหน นะ ไปดูกันค่ะ ต้องมาเที่ยวที่นี่ให้ได้นะคะ เพราะว่าเขามีแพ แล้วก็มีนกเหยี่ยว ให้เราดู ไม่ต้องไปไหนเลยค่ะ อยู่ที่รีสอร์ทเขาแล้วเขาก็พาเราล่องไปเลย
ใช้ไม่ยากก็อยากให้ลองดูสิเทคนิคดีๆที่กระผมจะบอกพืชสวนพืชไร่จะอยู่เมืองไทยหรือเมือง
โอ้โหท่านประธานรัฐครับ
ใช่ วันนี้
ตอนนี้
PNK เรา
ใช่มากันเยอะมากๆเลยนี่ครับ
โอ้โห ใช่
300ชีวิตนะ
ใช่
ครั้งนี้นะครับ
จันทบุรี
กำลังมา จันทบุรีครับ
นะคะเรารีสอร์ทแบบแพงมากหรูมาก
ใช่ครับรีสอร์ทก็สวย
ตรงนี้นะคะ
และนี่คือแพ็กเกจ
ใช่ ใช่
ของรีสอร์ทเลยก็คือพาพวกเราออกมาที่จะมาล่องแพ
ใช่ค่ะ
ล่องแพเปียกเดี๋ยวเราจะกระโดดน้ำกันนะฮะนี่พี่น้อง PNK ของพวกเรานะครับก็เป็นทริปพิเศษที่เรามอบให้กับพี่น้อง
จริงๆ
PNK ของพวกเรา
ค่ะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับ
นะครับ
PNK
ใช่ครับปีหน้าสดใส
ในยุคโควิดเนาะแต่ว่าปีหน้าขอให้ทุกคนสดใสด้วยแล้วร่ำรวยกันทุกคนเลยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านไปแล้วก็จะดีขึ้นดีขึ้นนะครับเอาพวกเราโบกไม้โบกมือหน่อ
ใช่
ผสมลงไปกับน้ำ
ย เอาพวกเรา
20 ลิตรพอ
สุขภาพดี มีรายได้
แต่ถ้าเป็นโรคเป็นเชื้อราหรือมีปัญหาราผลต้นดอกใบ
รวยรวยรวยใช่ ใช่ ใช่ เย
ไม่ต้องซีเรียสไป
้
แค่เพิ่มสูตร2เป็น20 ซีซี
เป็นไงครับท่านประธานแพเปียกของเรา
เมื่อกี้นี้ไปล่องแพเปียกสนุกมาก
โอ้โห
สุดๆนะคะ
ธรรมชาติล้วนๆเลย
ใช่แล้วบรรยากาศสุดยอดมากเลย
เนาะ ไม่ร้อนบรรยากาศดีน้ำเย็น
ใช่
เหยี่ยวสวย
ใช่เหยี่ยวนี่มาบินต้อนรับเราเลย
ใช่ไหม
เนี่ยในค่ำคืนวันนี้เนี่ยเราจ้างวงดนตรีมาด้วย
ครับ
วงดนตรีที่จะมาแบบ เลี้ยงฉลองกับ PNK ของเรานะคะที่ร่วมทริปในวันนี้เหมาหมดเลย
ใช่เลย เหมาหมดครับคืนนี้เป็นของ PNK ครับรัตนบุรีครับผมขวัญเลียมขวัญเลียมคู่นั้นขวัญเลียมนะฮะขวัญเลียม โกโบริกับอังสุมาลินนะฮะเดี๋ยวกิจกรรมช่วงต่อจากนี้คือเราจะให้พี่น้องเราอาบน้ำแล้วแต่งตัวแบบแฟนซี
ใช่ ใช่
แบบ AEC
ก็แล้วแต่
แฟชั่นแล้วแต่คุณเลยนะฮะมาร่วมงานเอาเรียกว่าGarden Night ของเราวันนี้นะครับผมกับดนตรีสดกับบริษัท PNK ของเรา เดี๋ยวเจอกันคืนนี้นะครับไป
แต่ถ้าเป็นโรคเป็นเชื้อราหรือมีปัญหาราผลต้นดอกใบ ไม่ต้องซีเรียสไป แค่เพิ่มสูตร2เป็น20 ซีซี ใช้ไม่ยากก็อยากให้ลองดู
ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ ท่านชัยรัตน์ปิ่นแก้วอบจ.จังหวัดจันทบุรีของเรานะคะที่ให้มาการต้อนรับแล้วก็รีสอร์ทแห่งนี้ก็เป็นของท่านด้วยนะคะบาดารี่คืออะไรคือบริษัทการท่องเที่ยวเป็นกรุ๊ปของ PNK อีกบริษัทหนึ่งขอเสียงปรบมือให้กับบาดารี่ด้วยนะคะ ประธานขอให้พี่น้องทุกคน ได้เป็นร้อยร้อยล้านพันล้านมากกว่ารุ่นพี่เลยค่ะ4 เดือนเราจะเที่ยวกัน1 ครั้งดีไหมคะ ปี 64 ย่างปี 65 เราจะต้องท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับ PNK ร่ำรวยกับ PNK ทุกท่านเลยค่ะ รวยรวยรวยทุกท่านเลยค่ะ
ในนามของ นายชัยรัตน์ ปิ่นแก้วสจ.หลายสมัย อดีตรองนายกอบจ.ระยองปัจจุบันนี้ก็เป็นลุงร้านที่ รัตนบุรีแห่งนี้ วันนี้รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ต้อนรับ คณะของท่านประธานดร.รัชนีมหานิยมนะครับและ ผู้บริหารนะครับก็ขอให้ทุกท่าน ทานกันเยอะๆนะครับเพราะวันนี้ เมนูบนโต๊ะ กินไม่อั้นนะครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้สนุกไหมฮะ
สนุกมากค่ะ
นะปูตัวเต็มๆเลยนะเขายกให้ดูหน่อยสิโอ้โห เป็นยังไงครับ พาทีมงานในทีมงานมากี่คนครับวันนี้
วันนี้เฉพาะแม่ทีมที่ทำปูได้16
สายงานนะครับมาหมดเลยนะฮะโอเคขอบพระคุณครับทานให้อร่อยนะครับ
สนุกค่ะ ประทับใจมาก
ปูตัวใหญ่กินให้หมดนะวันนี้นะกินให้เต็มที่เลยนะ
คือวันนี้ทั้งสนุกทั้งมันสุดๆเลยค่ะใครไม่ได้มาทริปนี้นะคะทริปหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
ไปหน่อยทริปนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
สุดยอดค่ะสุดยอดค่ะ
ประทับใจไหมครับ
ประทับใจที่สุดเลยค่ะ
ทุกทริปเห็นคุณหมอได้มาหลายๆทริปแล้วเป็นยังไงครับ
มีความสวยงามต่างกันไปแต่สุดยอดทุกทริปค่ะ
จากที่เราทำงานเหน็ดเหนื่อยนะวันนี้ปิดทิ้งเลยอาจารย์ ครับสุดยอดแล้วเราก็อยากจะให้คนอื่นเขาได้มีโอกาสได้มาร่วม โต๊ะอาหารกับเราอย่างนี้นะครับผม
กะว่าประมาณ10 ตัวครับวันนี้
ทีมงานนะคะท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้มาไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่ต้องเสียใจนะคะโอกาสหน้ายังมีนะคะเราทำโปรต่อไปอีกค่ะ
สวัสดีครับท่านผอ.อุ่มเป็นไงวันนี้
โอ้สุดยอดครับ ทุกครั้งที่มากับ PNK ประทับใจมากครับผม ไม่มีครั้งไหนที่ไม่ประทับใจ ประทับใจทุกทริปครับ
อร่อยอร่อยว่าอร่อย
เหรอ
ค่ะปูกินปูพี่ดิดบอกอร่อย
5 ตัว
4 ตัวครับ
สนุกค่ะ
เหรอ
ทริป PNK นี่สุดยอด
อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
สนุกไหมครับวันนี้
สนุกค่ะ
มีแฟนหรือยัง
ยัง
ยังไม่มีด้วยนะฮะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนหรือเจ้าแม่อะไร
เป็นรจนาค่ะวันนี้
สนุกครับ
เหรอกินสนุกกว่าหรือเที่ยวสนุกกว่า
ก็ทั้งสองอย่างเลยครับ
ทั้งสองอย่างเลยประทับใจไหมพี่
ประทับใจมากๆเลยค่ะคราวหน้าจะมีโปรใหม่ค่ะ
เที่ยวมากี่ทริปแล้วกับ PNK
2แล้วค่ะ
สลามอะลัยกุมครับ <laughs> เป็นยังไงบ้างครับ
ยังไม่ถึงตัวนึง
โอ้ยกินไม่ถึงตัวเขาปรับนะ
ได้มาเจอสิ่งที่เราไม่ก็ได้เจอนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ ใหม่แล้วก็ถือว่าเราจะต้อง จดจำสิ่งเหล่านี้ไว้ตลอดชีวิตของเราครับ
จะกินปูกี่ตัววันนี้
เพิ่งตัวเดียวยังแกะไม่หมดเลยเนี่ยโอ้สุดยอดเลยค่ะ
ตัวเดียว
การบริการที่ดีอาหารหลากหลายทีนี้ดูปูแล้วก็ดูกุ้ง
ครับ
หลาย ๆ อย่าง
ครับ
ก็บอกว่า มากเกินพอค่ะ
โอ้โหตามหาตั้งนานเนี่ยไปอยู่ไหนมาเนี่ย
ไม่ละครับ
นะจะหาท่านนะสิ
หาไปทำไม
ฮะจะให้ไปช่วยแกะปูหน่อย
โอ้ กินฟรีอยู่ฟรีทุกอย่างฟรีอิ่มจังตังอยู่ครบ
โอ้ขาแข็งหมดเลยอย่างอื่นไม่แข็ง
ขาแข็งเลย อย่างอื่นไม่แข็งต้องโดบด้วยคอลลี่24 ชั่วโมงของเรานะฮะคอดี้24ของเรานะอร่อยไหม
โอเคเลยฮะก็อยากจะให้คนที่ ยังไม่ได้มานะไม่มีโอกาสได้มาก็อยากให้ลองมานะครั้งหน้าอย่าพลาดเลยนะฮะถือว่าสนุกมากครับครั้งนี้ฮะ
ครับ ครับ นั่นเต้นตลอดไหมเนี่ย ตั้งแต่ในรถบัสแล้วเนาะ
จนจะเดินไม่ได้แล้วค่ะปวดไปทั้งตัวเลยค่ะปวดเมื่อยไปหมดเลย
โอ้โห ผอ.สมคิดแล้วนะฮะเป็นไงฮะ
เกิดมาไม่เคยกินปูตัวใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะเคยกินแต่ปูนา
กินฟรีเที่ยวฟรีกับ PNK เยี่ยม
วันนี้จะทำสถิติกี่ตัว
20 ได้ไหมคะ
20 ตัวเลยนะครับดูฮะโอ้โหใหญ่ๆทั้งนั้น บอกนะว่าเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมานะฮะเราก็ต้องมีการพักผ่อนเติมพลังให้กับชีวิตแล้ววันนี้นะพี่น้อง PNK ของเราโดยการนำของท่านประธานดร.รัชนีมหานิยมนะฮะท่านประธานกิตมหานิยมนะฮะและตัวกับผมเองอาจารย์ธีรเมธกิตติศรีนคุณเนี่ยก็ได้พาพี่น้องของเรา PNK ของเราทุกท่านกว่า300ชีวิตครับมาดื่มด่ำกับธรรมชาติดื่มด่ำกับบรรยากาศที่จะสามารถเติมไฟทำให้ทุกท่านมีพลังสามารถกลับไปสู้กับปัญหาสู้กับชีวิตแล้วก็ไปทำงานของเราให้ประสบความสำเร็จบรรลุถึงเป้าหมายให้ชัดเจนแน่นอนวันนี้เราเติมพลังชัดเจนฮะ PNK คืนนี้
ใช่ครับ
เรามีผู้รอดชีวิตที่ท่านเห็นเนี่ยจาก300ท่านนะเหลือแค่นี้
วันนี้จัดเลี้ยงดีมากเลยกินปูดูทะเลของทะเลใหญ่ๆทั้งนั้น
ครับ ฮะ โอ้
วันนี้หรูมากค่ะ ผู้ร่วมธุรกิจเนาะและเป็นเจ้าของธุรกิจ PNK ไม่ผิดหวังค่ะ
วันนี้ครับทริปดีๆอย่างนี้นะครับที่บริษัท PNK เราจัดให้นะฮะจากประธานดร.รัชนีมหานิยมที่บอกว่าทริปและการทัวร์ทั่วประเทศแบบนี้ทุกๆ4 เดือนครั้งของ PNK
4 เดือนครั้ง
4 เดือนครั้งเลย
ว้าวโหปรบมือดังๆเลยพี่น้อง
นะ รวยรวยรวยใช่โยใช่โยใช่โยเย้
สุดยอดมากนะ
สุดยอด
มาแล้วหมากัดหมากัด PNK สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในวันที่2ครับของทริปท่องเที่ยวนะครับกินปูดูทะเลนะครับ จะนำทีมพวกเราไปเที่ยวอีกครับ วันนี้เจอกันนะครับที่หาดแม่ลำพึงนะครับ300 กว่าชีวิตนะครับ สนุกไปด้วยกันนะครับ ขอเสียงหน่อยเร็ว
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดโบสถ์สีน้ำเงินค่ะ ได้พาทีมงานมาไหว้ ที่วัดนี้ค่ะ
สวัสดี
PNK สวัสดีค่ะ ที่วัดสีน้ำเงินนี่รู้สึกประทับใจมากค่ะ PNK จัดได้ดีมาก
รู้สึกว่า PNK ดูแลดีมาก
พามาที่โบสถ์สีน้ำเงินไม่ว่าปากแขมหนูนี่ก็ถือว่าสวย แล้วมีศิลปะที่งดงาม ก็เป็นองค์กร PNK ที่สร้างสุขภาพ ทั้งกายทั้งจิต ทั้งใจ และสร้างรายได้สู่สังคมนับว่าเป็นองค์กรที่หายากและดู
วันนี้เราอยู่กันที่ตลาด
ร้อยเสา
ตลาด ตลาด วันนี้นะครับเป็นวันที่ 2 ของทริปของเรานะครับกินปูดูเลนะครับส่องเหยี่ยวดูเหยี่ยวนะครับแล้วก็มาที่ตลาดร้อยเสาฝากให้มาเที่ยวกันเพราะว่าเป็นทริปที่พวกเราเองเนี่ยมาเปิดหลังจากที่โควิดเนาะเพราะโควิดเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาเราก็พาพี่น้องสมาชิกธุรกิจนักธุรกิจ PNK ของเราเดินทางมาที่นี่เลย
ตอนนี้เศรษฐกิจไทยไม่ดีเราต้องยกคนมาช่วยกันซื้อ
เมื่อกี้นี้เมื่อสักครู่นี้แม่ค้าในตลาดบอกดีใจมากเลยมาทำให้เขาคึกคักคึกคืนสุดยอดจริงๆพวกเรา
วันนี้เรามาเที่ยวใช่ไหม เรามาเที่ยวใช่ไหม พร้อมหรือยังเพชรนาคา
ไทยเที่ยวไทยฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย ไปกับ PNK รวยรวยรวยไทย
โยไทยโย
ไทย
โย
ร้านพี่น้อง PNK เต็มร้านเลย เรามาทานอาหารเที่ยง
ใช่
ซึ่งเลยเที่ยงมาเล็กน้อย ที่ร้านอาหารนี่เลยครับครัวป้ายา
ซีฟู้ด
ประหยัดซีฟู้ด
อันนี้ ต้องแนะนำเลย
ใช่ครับ
ว่าที่เนี่ยอร่อยสุดๆแล้วก็บรรยากาศดีสุดๆค่ะถ้ามา
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าอยู่ริมทะเลเลย
ใช่แล้วก็อยู่ในหาดของแม่ลำพึง
ครับ หาดแม่ลำพึงนะครับ
จังหวัดระยองนะคะ
ครับ
ก็ต้องแนะนำเลยวันนี้เราพา PNK ของเรามาเนี่ย
300 ชีวิตเลย
300 ชีวิตเลยค่ะ
มากัน 5รถบัสต่อคิวกันมาเลย่ยาวๆนะครับ
ใช ยอดมากใช่
ก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อาจจะเดินทางผ่านแถวนี้นะครับรับรองว่าอาหารอร่อยแน่นอน
ใช่ ค่ะ
ขอบคุณท่านประธาน ดร.รัชนีมหานิยม ผู้ก่อตั้งบริษัท PNK
ท่านประธาน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กันริมชายหาด
แม่ลำพึง
แม่ลำพึง
จังหวัดระยอง
จังหวัดระยองใช่ไหมครับเมื่อเช้าอยู่จันทบุรี
ใช่ ใช่
ตอนนี้เรามาอยู่ระยองแล้วหลังจากทานอาหารเสร็จแล้วเราก็มารีแลกซ์กันริมทะเลนิดหน่อย
ใช่แล้วก็เล่น
มี เพื่อนๆกันเพื่อนๆเราเนี่ยเล่นน้ำด้วย
ใช่ค่ะต้อง
เขาบอกว่าตอนนี้หาดสวยมาก
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยหาดแม่ลำพึงเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นสวยที่หนึ่งเลย
เป็นไฮไลท์เป็นความสุขของพวกเรานะครับกับทริปPNK กินปูดูเลฮาเฮสไตล์
ผิว ค่ะ เนาะ ใช่
PNK ของพวกเรา
ใช่ค่ะ
นอกจากทริปวันนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีทริปต่อๆไปอีก
ใช่
อยากไปด้วยกันอีกไหมครับ PNK เนี่ยเราจะสร้างยอดขาย 1,000 ล้านบาทดีไหม1,000 ล้านบาทในปี 2565 ดีไหมครับสำหรับทริปนี้ก็ต้องแยกย้ายกันก็ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับทริปหน้าฝากไว้นะครับถ้าใครจะร่วมเดินทางกับ PNK อย่าลืมติดตามโปรโมชั่นของบริษัทนะครับแล้วก็ทำให้ผ่านโปรโมชั่นแล้วก็มาเที่ยวฟรีกินฟรีกับครอบครัว
ใช่
PNK ใครจะเป็นประธานขอเสียงเฮดังๆหน่อย ขอให้ทุกคนเป็นประธานทุกคนเลยขอบคุณครับ
ใช้สติและปัญญาของนักขาย ใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญและหัวใจ PNK เราทำได้เราจะรวย
ไว้ใบภูเขาช่วยบำรุงผิวหน้ารอยสิวรอยฝ้าจุดด่างดำจะหายไป
PNK สวัสดีครับผมอาจารย์ปอครับ โอ้โหสำหรับทริปนี้นะครับ
ทำให้ดูอ่อนเยาว์เหมือนสาววัย 16 แถมสิ่งสกปรกที่คุณมีก็จะ
กินปูดูเลที่จังหวัดจันทบุรีนะครับกับ PNK Global ของเรานะครับ บอกเลยว่าสนุกมากๆครับพี่น้องทุกท่านนะครับและแน่นอนนะครับเราจะมีทริปนี้กันตลอดนะครับผมส่วนท่านใดที่ไม่ได้มาทริปนี้นะครับห้ามพลาดครับผมเนาะอีก
ช่วยผ่อนคลายการมีกลิ่นตัวแผลอักเสบบนตัวเราก็จะหมดไป มะขามป้อมลดหรือรอยจุดด่างดำปรับสีผิวคล้ำที่เกิดจากแสงแดด
4 เดือน รับรองครับ PNK นะครับโดยท่านประธานดร.
หน้าใสแบบคนมองจนเหลียวหลังเปลี่ยนหน้าเดิมๆให้เป็นผิวหน้าปังปัง
รัชนีของเรานะครับ จัดทริปท่องเที่ยวอีกแน่นอนนะครับและอีก 4 เดือนเจอกันครับพี่น้อง PNK ครับสวัสดีคร
แถมมีฤทธิ์ต้านเชื้อราและแบคทีเรียัทำให้หน้าใสเคลียร์ผิวเสียฟื้นฟู
บ
วิตามินอีเพิ่มความฟิตให้กับคุณไม่ให้ผิวของคุณอ่อนแออีกต่อไปอีกทางเลือกหนึ่งของสบู่ช่วยบำรุงทำให้ผิวนุ่มๆชุ่มชื่นและสดใสจัดการฟื้นฟูให้อย่างเต็มประสิทธิภาพสบู่คุณภาพแบบนี้จะหาที่ไหนฟังขนาดนี้หากยังรอต่อไปถามใจคุณดูถ้าอยากหน้าใสพูด มาขนาดนี้แล้วจะรออะไรอ่ะไปรีบไปรีบไปซื้อสุยากู
หน้าใสๆคุณอยากลองกันไหมรับรองปลอดภัยถูกใจใช่เลย PNK เราไม่อยากเปิดเผยสูตรลับใช่เลยสบู่สุยากูหน้าใสๆคุณอยากลองกันไหมรับรองปลอดภัยถูกใจใช่เลย PNK เราไม่อยากเปิดเผยสูตรลับใช่เลยสบู่สุยากู